สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวังนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาให้ทีเด็ดฟุตบอลอะไรนะครับ เพราะว่าฟุตบอลไม่ได้แข่งขันกันนะวันนี้นะ วันนี้มาทำเป็น อี พี พิเศษนะครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้เราก็ได้บทสรุปมาแล้วนะครับ คู่แรกเนี่ยโครเอเชียกับบราซิลนะครับ คู่สองฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนตินานะ คู่สามโมร็อกโกเจอกับโปรตุเกสนะครับ แล้วก็คู่ที่สี่เนี่ยอังกฤษเจอกับฝรั่งเศสนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูความเป็นไปเป็นมากันบ้างนะว่ากว่าเขาจะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ทั้ง แปด ทีมเลยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นโครเอเชียกับบราซิลนะครับ โครเอเชียเนี่ยเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม F นะครับ โดยในกลุ่ม F เนี่ยพวกเขาไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับ ชนะหนึ่งเสมอสองเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาได้ด้วยการมี ห้า คะแนนนะครับ แล้วก็มาเจอทีมชาติญี่ปุ่นนะที่เข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่มของกลุ่ม E นะครับ แข่งขันกันเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ สกอร์จบด้วยการเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะ วันนั้นต้องถึงการต่อเวลาเลยนะครับ ต่อเวลาแล้วก็ยังยิงกันไม่ได้นะครับ จนถึงการยิงลูกโทษนะ แต่ก็เป็นทีมชาติโครเอเชียที่ใช้ความเก๋าแล้วก็ลูกประสบการณ์นะครับ เอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นมาได้ แล้วก็ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมาเจอกับทีมชาติบราซิลนะครับ ทีมชาติบราซิลเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ มี หก คะแนน คะแนนเท่ากันกับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แต่ว่าลูกได้เสียนั้นดีกว่าทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะ เลยเข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ บราซิลเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาเนี่ย แล้วก็มาเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ แข่งขันกันเมื่อวันที่ หก ที่ผ่านมานะ บราซิลก็เอาชนะได้ไม่ยากนะครับ จบด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะ ส่งเกาหลีใต้กลับบ้านไปนะครับ ส่วนบราซิลเนี่ยก็มาเจอกับโครเอเชียในรอบ แปด ทีมนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันในเวกันในวันที่ เก้า ที่จะถึงนี้นะครับ เวลา สี่ทุ่มตรงนะ เพื่อนๆพี่ๆมองว่าทีมไหนจะชนะหรือว่าเข้ารอบต่อไปเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ คู่ที่สองนะครับ ฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนตินานะครับ ฮอลแลนด์เข้ารอบมาโดยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ มี เจ็ด คะแนนนะ ยิงได้ห้า ยิงได้ห้าลูกนะครับ เสียแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะสอง เสมอหนึ่ง เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่เป็นรองแชมป์ของกลุ่ม B นะครับ แข่งขันกันเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานะครับ ฮอลแลนด์เอาชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาเจอกับอาร์เจนตินานะครับ อาร์เจนตินาเนี่ยก็เข้ารอบ มาด้วยกันเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนกันนะครับ มี หก คะแนนได้ ห้า เสีย สอง เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาเจอกับออสเตรเลียนะครับ แข่งขันกันเมื่อวันที่ สี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านอาร์เจนตินาเอาชนะมาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับ เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมาเจอกับฮอลแลนด์ ซึ่งฟอร์มก็ดีกันทั้งคู่นะครับ จะแข่งขันกันในวันที่ เก้า ที่ผ่านมานะ แข่งแต่แข่งดึกหน่อยนะครับ แข่งเวลาตีสองนะ คู่นี้ เพื่อนๆพี่ๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะสำหรับคู่นี้นะครับคู่ที่สามนะครับโมร็อกโกเจอกับโปรตุเกสนะ โมร็อกโกเนี่ยเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับไม่แพ้ใครเลยนะชนะสองเสมอหนึ่งได้สี่เสียหนึ่งนะครับมีเจ็ดคะแนนนะ เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายมาเจอกับ สเปนนะครับของแข็งเลยนะสเปนนะวันนั้นเจอ กันแหละแล้วก็โมร็อกโกเนี่ยทำได้ดีนะครับอุดแล้วรอสวนนะยื้อจนถึงลูกโทษนะครับมันก็เป็นไปตามที่เขาต้องการเนี่ยนะโมร็อกโกนั้นก็ไม่ได้มาบุกนะครับก็มาอุดแล้วก็รอสวนรอต่อเวลาก็แล้วก็ยื้อไปจนถึงการยิงลูกโทษนะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับโมร็อกโกเนี่ยเอาชนะสเปนได้ด้วยการยิงลูกโทษนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาได้นะครับแล้วก็มาเจอกับทีมชาติโปรตุเกสนะ โปรตุเกสเนี่ยเข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนกันนะครับมีผลงานชนะสองแพ้หนึ่งได้หกเสียสี่ มีอยู่หกคะแนนนะครับเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายมาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะวันนั้นโปรตุเกส ส่งเจ้าหนูรามอสนะวัยเพียงยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับกองหน้าของเบนฟิก้านะลงเล่นตัวจริงแทนพี่โดนะครับแล้วไอเด็กคนนี้ก็ไม่ทำให้ทีมชาติผิดหวังนะครับกดแฮตทริกใส่ ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ไปนะแล้วก็จบเกมเป็นโปรตุเกสเอาชนะ สวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ขาดลอยเลยนะครับหกประตูต่อหนึ่งนะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาเจอกับโมร็อกโกนะครับที่จะแข่งขันกันในวันที่สิบธันวานี้นะครับ เวลาแข่งขันกันเวลาสี่ทุ่มตรงนะ ก็คู่นี้เพื่อนๆพี่ๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคู่ที่สามนะ คู่ที่สี่อังกฤษเจอกับฝรั่งเศสนะครับอังกฤษเนี่ยเข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่มนะครับไม่แพ้ใครเลยนะชนะสองเสมอหนึ่งได้เก้าเสียสองมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายไปเจอกับเซเนกัลนะที่เป็นรองแชมป์ของกลุ่ม เอ นะครับแข่งขันกันเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะแล้วก็เป็นทีมชาติอังกฤษนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะถ้าวันนั้นใครได้ติดตามสุรชัยนี่ก็กินเต็มไปนะครับเพราะว่าสุรชัยให้ต่อไปที่อังกฤษนะ อังกฤษเนี่ยชนะเซเนกัล สามศูนย์ นะครับผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมาได้นะครับแล้วก็มาเจอกับฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยแชมป์เก่าจากฟุตบอลโลกปี สองพันแปด นะครับที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพนะฝรั่งเศสเข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนกันนะครับชนะสองแพ้หนึ่งได้หกเสียสามมีหกคะแนนเท่ากันกับออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าลูกได้เสียนั้นดีกว่านะก็เลยเข้ารอบแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็ไปเจอกับโปแลนด์นะทีมอันดับสองจากกลุ่มสี่นะครับแข่งขันกันเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับเป็นทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะได้ไม่ยากนะครับด้วยการที่มีประธานเป้ลงตัวจริงนั้นก็แทบจะการันตีสกอร์แล้วนะครับวันนั้น ฝรั่งเศสเอาชนะโปแลนด์ได้ไม่ยากนะจบด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับ ทำให้ฝรั่งเศสแชมป์เก่าแล้วก็ทีมขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้ได้มาเจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่มัน ที่สุดเท่าที่ รอบแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบมานะครับ เพื่อนๆพี่ๆมองว่าหรือว่า มีความเห็นยังไงว่าสองทีมนี้จะจบที่สกอร์เท่าไหร่ใครได้เข้ารอบต่อไปนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับก็ใส่กันมาให้สุดนะครับแล้วก็ ไปร่วมเชียร์ร่วมสนุกด้วยกันในฟุตบอลโลกปีนี้กันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี พิเศษที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับแล้วก็ขอฝากหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องสุรชัยด้วยนะครับเพราะว่าทุกการกดของท่านเนี่ยมันเป็นกำลังใจในการทำงานของผมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ